กุมารทอง ของขลังที่อยู่ระหว่างความไร้เดียงสาและอาถรรพ์ ในตำนานกุมารทองคือดวงวิญญาณของเด็กที่เสียชีวิตก่อนกำหนด โดยเฉพาะเด็กที่ตายทั้งกลม หรือเสียชีวิตพร้อมทั้งมารดา ซึ่งตามความเชื่อโบราณ วิญญาณลักษณะนี้จะมีพลังจิตแรงมาก หากทำพิธีเชิญเข้าสถิตในวัตถุเช่น หุ่นไม้ ผงพราย หรือเครื่องราง กุมารทองนั้นจะกลายเป็นวิญญาณรับใช้ส่วนตัว ให้เจ้าของใช้ทำงานหรือว่าเรียกโชค เตือนภัย หรือแม้แต่ป้องกันคุณไสย จุดเริ่มจากไสยศาสตร์สายดำ กุมารทองในสายสายดำที่แรงที่สุดคือ แบบที่ทำจากวัตถุอาถรรพ์จริง เช่น ผงเถ้าศพ ผงกระดูก หรือว่านกาฝาก ทำพิธีปลุกเสกโดยครูสายเขมรหรือครูฆราวาสสายล่าง มีการเรียกวิญญาณเด็กเข้าร่างหรือวัตถุ แล้วผูกพันธสัญญาให้รับใช้เจ้าของโดยตรง ในสายนี้ถ้าเลี้ยงผิด กุมารอาจกลายเป็นพรายเด็กที่ควบคุมไม่ได้ และจะเล่นงานเจ้าของทีหลัง แต่กุมารทองนั้นมีหลายประเภท กุมารสายขาวปลุกเสกโดยพระใช้เถ้าธูปหรือผงว่าน มีไว้เสริมเมตตาโชคลาภ กุมารสายดำหรือว่าสายพราย จะใช้พลังสายดำทำพิธีเชิญวิญญาณ วิญญาณบางตนแรงถึงขั้นขอเล่นด้วย ถ้าเจ้าของมีใจไม่มั่นคง กุมารทองไม่ใช่ของเล่น และไม่ใช่ของแค่โชคลางธรรมดา ถ้าเลี้ยงด้วยความเคารพศรัทธาและตั้งใจจริง เขาจะเป็นเหมือนผู้ช่วยที่คอยอำนวยโชคในทุกด้าน แต่ถ้าเลี้ยงเพราะอยากได้โชคเร็วๆโดยไม่ใส่ใจ ระวังว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ